ผ้ารัดหน้าต้องใส่กี่วันนะคะ มีกี่แบบแล้วมันช่วยอะไรบ้าง เริ่มจากเคสที่เป็นเคสโครงหน้ากับดึงหน้าก่อน การทำโครงหน้าทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าผิวหนังเราอาจจะตกหย่อนลงมาได้บ้าง เพราะว่ามันเป็นการเลาะหนังหน้าออกจากกระดูก ดังนั้นการใส่ผ้ารัดหน้าใน 4 วันแรกแบบ 24 ชั่วโมงเลยสำคัญมากนะคะ หลังจากนั้นอันนี้พูดในเคสที่คนที่ไม่ได้ดึงหน้าร่วมด้วยนะคะ เอกก็ยังคงอยากให้ใส่อยู่ แต่อาจจะใส่เป็น 2 ชั่วโมงถอด 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตอนนอนก็ใส่บ้าง แล้วแต่ความ burn ของปาก ถ้าคุณไม่ได้ปากบวม สามารถรัดหน้าเนี่ยนานๆ แล้วก็บ่อยๆ ได้เลยนะคะ ในเฉพาะคนที่ทำโครงหน้าแต่ไม่ได้ดึงหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเราทำโครงหน้าแล้วปากเรา burn มาก ลดการใส่ลง คือใส่ 24 ชั่วโมงภายใน 4 วันแรก หลังจากนั้นใส่ 2 ชั่วโมง ถอด 2 ชั่วโมง และตอนนอนไม่ต้องใส่แล้วเพื่อให้ความบวมของปากลดลงนะคะ แต่ว่าในเคสที่ทำโครงหน้าบวกกับดึงหน้า เราจะใส่ผ้ารัดหน้า 24 ชั่วโมงแค่ 3 วัน หลังจากนั้นใส่ 2 ชั่วโมง ถอด 2 ชั่วโมง และตอนนอนไม่ต้องใส่แล้ว จนถึง 1 เดือนก็คือเลิกใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะจริงๆ การดึงหน้าด้วยอ่ะมันกระชับที่สุดแล้วทุกคนตอบมานะคะคือคนที่ไม่ได้ทำโครงหน้าแล้วก็ไม่ได้ดึงหน้า แต่เป็นการดูดไขมันหน้าเหนียงร้อยไหมอะไรเงี้ยก็จะมีผ้ารัดเป็นอีกแบบหนึ่งสีขาวๆนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ก็จะรัดแบบนี้เลยเหมือนที่เอกเคยทำนะคะ อันเนี้ยคือใส่เพื่อประคองให้หน้าที่เราทำมาเนี่ยมันกระชับ แนะนำว่าให้ใส่ 24 ชั่วโมงก่อน 2-3 วันแรก แล้วหลังจากนั้นก็คือใส่เท่ากับความอดทนที่เรามี ยังไงก็ตาม ไม่ใช่ว่าการใส่ผ้ารัดหน้าเยอะๆนานๆจะทำให้ความบวมน้อยกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งหลังจาก 4 วันแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงเวลาของการลดบวมแล้วก็ควรจะใส่ถอดผ้ารัดหน้าตามคำสั่งของแพทย์ค่ะ การประคบเย็นประคบร้อนสำคัญมากแอบแถมนิดนึงนะคะ ประคบเย็น 4 วันแรกแบบหนักหน่วงนะคะ หลังจากนั้นวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 แนะนำว่าไม่ต้องประคบอะไรเลย แล้วก็หลังจากวันที่ 7อ่ะประคบอุ่นค่ะ แต่ห้ามประคบในจุดที่มีการฉีดไขมันนะคะทุกคน